Morning โอ้ยโยเร็วๆเอาข้าวเหนียวมา ป๊าด morning
มีที่ชมวิวมุมนั้น
และแล้วไฮไลท์ของเราก็มาค่ะ บ่ไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่อยากจะคิดสงสารข้าวจี่ มาบ้านนี่บ่ต้องเฮ็ดหยังเตรียมท้อง
เอออากาศดีขนาดเนาะ กะ
อุ้ยมันคืองามแท้ ข้าวจี่ใส่หยังมันคือหรือ
เอาหนูเอาแล้วนะ
โอ้ยเจ็ดวัยเจ็ดสิบแปดสิบนะคะสวทำให้กินนะคะมือ
เป็นไงไปยังไงสว
อ่า
มืออาชีพต้นตำรับนะคะ
คุณแม่อยู่ข้างในนั่นเนี่ยอยู่แถวนี้เด้อบอลแนมบ่เห็นแดดมันซอง
คุณยายคุณยาย
อันนี้หยังซุปบักมี่บ่ อ๋อนี่ป่นปลา ป่นปลา
อ่า
แหนมนึ่ง
ทำไม
เอ้ยแหนมทอดเนี่ย
ทำไมได้หนักไม่ลบดูล่ะลูกหนึ่งหกลบด้วยหกเจ็ดก็คือห้าสิบเอ็ดปีครับ
ปาก ผักกาดหิน
ห้าสิบเอ็ด
อืมซุปผักกาดหิน
ลบสิลูกพอสอเกิดแม่น่ะหัดฉลาดหน่อย
ซุป ส้มผักกาดหิน และแล้วเราก็มาถึงแล้ว
เออแล้วส่งครูเสร็จต้องถามมันเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อยเอกสารครบไหมครับมีอะไรขาดไหมครับต้อง
ส้มผักใส่หนัง ปลาสลิดมาจากสมุทรปราการใช่ไหม
แล้วก็สมัครของไอ้มอเกษตรทิ้งไว้เอา
ไอ้นี่อะไรนะตำแจ่วยังก่อนฮะ
แจวหัวโปก
แจ่วหัวโปก
แต่ผักหอม
แจ่วผักหอมหรือแจ่วหัวโปกของที่นี่นะคะ
ไม่ไม่หัวโปก
จากโปก
ที่มือคอยเดเจ
บ้า
เนาะ
เยนหลีเหรอ ตายแล้วน้องเรามีฝีมือ
อันนี้ราคาเป้าหรือยังเลย
เอาแล้วเอาแล้วตามสบายเลยค่ะ
จะได้กินเลยไง
ป๊าด
กินเป็นอะไรไหม
ฮะ
กินเป็นไหม
อ่าใหญ่มากขนาดไหน
ซุกเลยเด้นี่นึ่งเลยเด้
นั่นแหละหนึ่งแล้วเนาะ
เป็นว่าไม่ได้เจ็บเลยหลุม
อันนี้อันนี้มันปนบ่
จะปนปลาเมื่อคืนนี่นะ
โอ้ป่นปลา
เจ็บจ้ะหลุม
แล้วแล้วไอ้น้องที่ทำกับข้าวเมื่อคืนไปไหนล่ะ
อ่า
อ่า
ย่างเดี๋ยวมา
ขออนุญาต
ใคร
มาเอ่อย้ายถิ่นมาตรง เจ้าภาพคุณแม่เพนของเราเจ้าบ้าน Morning ลูก
มา morning มาแม่แม่แม่
เย็นหลี จ๋า
หันมานี่นี่จะถ่ายกับลูกชาย
ทำไมยายไม่นั่นแม่
หึ
เออเอาละ อันนั่นแน
นี่แน่
่
thank you
thank you อันพักนอกพักนอกเพิ่นปลูกบ่
ข้างนอกลูกอยู่เฮียนน่ะ
ตายแล้วนางงามรักสัตว์เรากินข้าวให้อิ่มก่อน บ่ โอ้โห ขออนุญาตทุก
หนีไปเอง
ขออนุญาตทุกท่านนะ
ใครจะเต้นไปจังมอง นี่ไงเดี๋ยวไป ไอ้ข้างใน
อืมพอดีลงตัว
ให้เจ้าใส่แมทในเด้อกับขึ้นรถน่ะ
ไปไหนกัน
กินแกงหน่อไม้ไหม
พาคนหนึ่งไปหาหมอ
จะกินแกงหน่อไม้กันไหมคะ
อ๋อกิน กินแกงหน่อไม้ด้วยกินหวายด้วย
ป้าเคยกินไหมรสชาตินครพนมนะ แกงหน่อไม้อ่ะ
อย่างเดียว อืม
เพราะไอ้ไอ้ต้มเนาะมันมีหน่อไม้สด
เพราะตอนนั้น
หน่อไม้สดอะไรกิน
หน่อไม้เผาต้องต้องนอก
ตอนนั้นที่ป้ามาก็
เออแกงกินแกงหน่อไม้
อะไรวะ
จักตอมบางๆเด้อบางๆเด้อจังงำไง ตอนนี้เหนียวเจ็บแผลเลย
พอมีเบอร์ป้อมไหม
ใส่น้ำยานางเขียวๆค่ะค่ะ
แล้วแมวสร้างที่คือมีที่เหียนเรา
เนาะ
โอ้ยตอนนี้กินคำใหญ่เว้ากับบ่ได้ ปนปน
เอาเสือ
แมวสร้างที่น่ะ
ภาระแค่นี้หนูยังหนักไม่พอใช่ไหม
อ๋อซื้อบ่เอาก็เอาไปสิ
ออกมาตอนไหนกันอ่ะ ไม่เรียกเหรอ
ก็ตอนป้าไปอาบน้ำ
อืม
ป้าเดินไปข้างล่างไม่รู้ไปไหน
อ๋อป้าไปถ่าย
อ๋อเดินไป
ไม่ถ่าย
เนาะ
อืม
ฝนน้ำแมว
อันเดียวกันมั้ยเนี่ย
อันเดียวกันค่ะแบ่งออก
เจ้ายังก่อนลงเหรอ
ไปคลินิกหรือไปไหนคลินิกเลย
เจ้า ยังก่อนลงเหรอ
Bruger I ikke iPad her i Thailand?
เจ้ายังก่อน
อ่ะให้ลูกกันซื้อไปกับแม่
Bruger I ikke iPad?
อ๋อเจ้าผักหอม
น่ารักอ่ะ
Bruger I ikke sådan nogen? iPad?
เดี๋ยวผักชี
อ่าแซ่บเนาะ
ยิ้มแม่ยิ้มทำไม
Vi bruger det mest telefon, kan jeg se.
ไอแพดเหรอว้าวว้าวเตอ น่ารักมากเลย
Hvad?
พกพายาก
แล้วเจ้าภาพกินข้าวกันยังเนี่ย already
Bruger ikke sådan en her?
อ๋อ
iPad?
iPad
Bruger ikke det i Thailand?
Yeah
Nå.
อืมลูกลูกเพิ่นเฮ็ด YouTube อ่ะ
พูนคนแปลเพิ่นว่าว่า
เออ
ให้เฮาคือบ่บ่ใส่ iPad บ่นิยมใช้ iPad ค่ะ
มันพกพายาก
มันก็จะมาพกพายาก
มันพกพายาก
เดี๋ยวนี้มือถือมันทันสมัยจะตาย
เออ
มาดูนี่สอนค่ะคน
Hjemme i privat.
แม่เปีย
เบิ่งสวนผักเพิ่น ไอ้เว้ายากเด้เนาะภาษาอังกฤษข่อยกับปึกบ่แห้งหรอ
อืม
ภาษาอะไรนี่ เดนิสใช่ไหม
God kopi.
เออ
Den er god.
กูดอ่ะโอเค
Den er okay, den du har lavet.
อ่า
กูดกูดกูด
เออสลิปเวลกับเอาสลิป
ข้าวจี
เอาไว้ได้อยู่
เมื่อคืนกินข้าวครึ่งติบ เมื่อนี้สิเดพายติบเข่าไปน้ำเนี่ยจกแม่มทุกป้ายรถต้องกันน้อยๆพี่น้องเอ้ยจักว่าสิกินหยังก่อน
หนูอันทวง
สมหนัง
หูได้ยินอยู่บ่
สมหนัง
มันผัวแล้วบอกเออเอาเสื้อกันหนาวมาเออความหนาวมากินมา
อ่าเออเออลืมนะคะ
เมื่อคืนพอคุยกับหมูเพิ่นรถจิ๊บมาลงแล้วโบโบบอกว่าเขาไม่ได้ไปเด้อเขาบอก
ที่ไหนรถติบ
บ้านเพิ่น
โอ้ยแม่นแล้วเพิ่นเนาะ
มากำลังลงแรงมากเออ
ขอขอร้องตอนปี
คุยกับเออโบโบว่าเขาจะคุยกับโบโบ
หลังปีใหม่ก็สาหัสอยู่นะ ใบตั้นลมแรงด้วย
ฝนลม
อืม
อืม
สร้างคนแถวนี้กินจืดว่ะ
มันถ้าเทกระเป๋าเมีย
ป้าจะได้ไปแล้ว
แมน <laughs>
ยกแล้วยกอีกได้พันแล้วเหิน
ไปเดี๋ยวนี้
ขอโทษเลย
ไปห้าร้อยแล้ว
ปลาร้าเนาะ
เออ
เอาปลาร้าเนาะน้ำปลาเนาะ
อืม
พันกลัวก็เถินเก้าพันเก้าไง
เออบอ สร้างคนแถวนี้กินจืดว่ะ
น้ำปลาเขาเราค่อย
<laughs>
มันมันเข้าตาจนเลยดิจ้ะ
บกล้าวะบ่คืนเสียหลายจนแย่ เก้ากระโดนกินหนึ่งสองสามกระโดนหวยว่ะเขาก็เลยบกล้าไง
บายมีแต่แนวแซ่บๆแนวที่เราหากินที่กรุงเทพยากนั่นเนี่ย
ถ้าคือมาเข้าแบบหันหันหาวตองอยู่แล้วไงก็เลย ไปห้าร้อยก็ไปเนาะค่ะมันเข้าสลักร้อย
มันมีแต่มันไม่ใช่แบบนี้เนาะ
อืม
สิบแจ็คแมมเหรอ
มันนอกมันกินแบบ
อืมอ่ะ
เจล
พวกหนูกินอาหารบ้านนอก
เร็ว
เบื้องสวนผัก
เร็วเราเจล
อยู่หลังครัวเลย อืม
Yeah, nice.
เมื่อคืนฟ้างามงามเมื่อเช้ายังงามอยู่
ทำไมยายแกชอบปลูกยายขยันเนาะ
อืม
มะม่วงมะม่วงขึ้นเต็มมะนงมะนาวมะม่วงมะม่วง
เด็กกับบานอน ตีเท่าไหร่เมื่อคืนอ่ะ
ป้าหนูมาสร้างบ้านให้นะขากลับหนูมะนาวมันไปเต็มถุงให้มะม่วงมะละกอเต็มใส่หลังรถให้
อืม
มา
ข้าวสาร
อืม
จนช่างหนูอยากจะมากินมาทำที่นี่
<laughs>
บ้านแล้วละวะสู่มาเตอสู่อยากมาเตอวะ
โอ้ยยายแต้มค่ะ
จะมากินข้าวกับยายมาฮอดยายแต่งกับข้าวไปให้ตอนเช้าเนี่ย
ยายแต้มค่ะเขาเอาไปตรวจแล้วกรุงเทพค่ะ
มันพวกสามกับแหงหมักเนาะ
หมอเขาบอกว่าสงสัยเป็นโรคหัวใจโต
อืม บอก
อืม
ปอดอะไม่เป็นไรเราเอาพาไปเอ็กซเรย์ที่กรุงเทพหมดแล้ว
เออแล้วแกจะไปหาหมอ
แล้ว ถ้าไปหาถ้าไปเนี่ยเขาให้ไปแนะนำไปหาหมอหัวใจเพื่อ